คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ น้องแนทจะพาเล่นเกม Jurassic World Kingdom เนาะ หรือว่าเกมกระป๋อมแรปของเพื่อนนั่นเอง ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter เป็นรูปภูเขาไฟฟูจิอันนี้เลย สัญลักษณ์ Y เป็นรูปไดโนเสาร์เนาะ ตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้ก็ยังเป็นรูปไดโนเสาร์อยู่นั่นแหละทุกคนค่ะ ตามด้วยไอ้ตัวสีฟ้า สีม่วง ไอ้คอยาว ไอ้ตัวเขียว ไอ้นกนะคะ AKQJ10 ตามลำดับเลย เกมนี้จะเป็นลักษณะของกรอบสีเงิน ถ้ามีการจ่ายจะเป็นสีทอง ถ้าจ่ายทับสีทองอีกก็จะกลายเป็น Y แบบนี้นะ ตัวคูณเริ่มต้นที่คูณ1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ชึบ โอเค scatter ลง4ตัว เข้า free game จะได้มาทั้งหมด8หมุนเนาะ เกมนี้สามารถซื้อ future ได้มาดูในเกมกันเลยดีกว่า วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ 37,400 จะรอดหรือจะร่วง ป่ะ หนูขอไปปั่นที่ bet 10 สัก 30 หมุนไล่เกลือไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะ หนูจะได้กำไรไหมเนาะ ทุนค่อนข้างเยอะแต่หนูจะเล่นไม่หมดหรอกนะ หนูจะค่อยๆเล่นพี่ๆ ถ้ารู้สึกว่ามันเกลือนะก็จะไม่ไปต่อ ชึบเกือบเข้า free game นะเมื่อกี้นี้ไล่เกลือแบบใดนะจะเข้า free game ละ ก็คือเลิศเกิน วิ่ง 25 หมุนสุดท้ายครับ ลุยกันเลยจู้ ชึบ K แถว3 J แถว2 10ได้อยู่ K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  ให้ตัวเขียวลง แย่หรอ ปะค่อยๆไล่ bet กันไปเรื่อยๆเนี่ย scatter ขาดตัวเดียวอีกแล้วทำไงให้มันเข้าดีอะ ทำไงให้มันเข้าดีภูเขาไฟฟูจิมีวายแถว2เนี่ยไม่ได้ใช้ด้วยมาทีละ3อีกแล้ว มีโอกาสที่ bet 10จะเข้าได้ไหมเนี่ยรู้สึกว่ามันอยากจะลงจะแย่แล้วทุกคนลงจริง มันทำทรงจะลงแบบหลายรอบมากเกินอะสุดท้ายมันก็ลง อุ้ยโคตรนกเลยทุกคนค่ะแต่ก็ไม่มาแถว2เปลี่ยนเป็นอะไรดีเป็นตัว J แถวกลางไม่มีเลยภูเขาไฟมาบวก1 free spin เนาะลูกละบวก1ชึบไอคอยาวสวยต่อไปคูณ4 J แถว2ไม่ค่อยไหลนะภูเขาไฟมาทดแทนแบบหมุนที่เราเสียไปเหลือ7หมุนตอนนี้ตัวคูณไหลมาที่คูณ4แล้วเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งถึงไม่มีการจ่ายตัวคูณมันก็ขยับไปเรื่อยๆเนาะ J แถวหน้า โอ้ my god ฟรีเกม ฟรีเกมจริงๆอะ <laughs> ยังไม่จ่ายเลยจ่ายเบามาก นกได้หนูขอเจ อุ๊ยไอตัวเขียวมาแต่มีบวก1 free spin ด้วยนะ โอเค6หมุนสุดท้าย ชึบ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 ไอ้คอยาวไอ้คอยาวไอ้คอยาวโหยตัวนี้มาไอ้คอยาวโอ้โหทุกคนหนูเสียดายมากตัววาย2ตัวที่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเป็นคอยาวสักตัวเลย เปลี่ยนเป็นแต่อะไรก็ไม่รู้ที่หนูไม่ได้ขอนั่นน่ะ เหลือ4หมุนนะคะคูณ9เหลือคูณเริ่มดูดีละ แต่มันไม่จ่าย แต่มันไม่จ่ายหนู โอเคไปกันต่อ บวก1 free spin 2หมุนคูณ12คูณเยอะแล้ว คูณเยอะแล้วจบแล้ว หมุนสุดท้ายว่าไงว้าวไปเหมือนเดิมโอ้โหเข้าฟรีเกมยังไงอันนี้ได้มาแค่244มันเข้าไวอย่างนี้มันจะเข้าอีกไหมเนาะเดี๋ยวลองไล่ bet ไปเรื่อยๆก่อนนะ ชึบชึบชึบ5หมุนสุดท้ายนะครับ เคแถวหน้าไม้มา2หมุนสุดท้ายนะคะ JQ อายา ป่ะ48หมุนสุดท้าย J แถว3อันเนี้ยสวยเนี่ยน่ามีในฟรีเกมหูอย่างเงี้ยต้องเป็นอย่างนี้ว่ะในฟรีน่ะ มันถึงจะดูดีน่ะ เสียดายวายเนาะ ไปอยู่แถวหลังมันค่อนข้างไกลเนาะ โอเค44หมุนครับ ช่วงนี้นัทลงเกม PG ไว้ในช่องนะคะพี่ๆอยากเห็นเกมไหนอยากดูแนทรีวิวเกมไหนก็สามารถขอกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวนัทเล่นแล้วก็ลงไว้ให้ดูในช่องนะคะ ช่วงนี้แนทก็ลง2ช่องเลยเป็นช่องแนทตี้พาปั่นกับแนทตี้สตรีมเกม น้องแนทตี้สตรีมเกม พาปั่นนะจะลงช่วงเวลา 11:30 นน้องแนทตี้สตรีมเกมลงที่เวลา 5:30 นะคะผ่านไปเห็นอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปฝากจิ้มไลค์เป็นกำลังใจให้น้องแนทกันด้วยนะคะ โอเค bet ยี่โอ้เหมือนจะเข้าอยู่นะ แต่ก็ไม่เข้า ลายแอบกักนิดนึงเนาะ รู้สึกแบบลายแปลกๆอะค่ะช่องละตัวเหมือนจะสวยก็ไม่สวยเหมือนจะเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยน ชึบชึบชึบเดี๋ยวหนูลองซื้อเลยดีกว่าจบ18หมุนอะน่าลองซื้อย้ำ bet 10ดูมันเข้าง่าย โอเค ดูดิ มันไปต่อไหมล่ะไม่ <laughs> ซื้อเลยจบ bet นี้หนูซื้อเลย ปิงนกหน้าขอ A A แถวหน้า K แถว2 118ไหลมาถึงคูณ4 7หมุนอู้ไดโนเสาร์ตัวแพงมันจ่ายอู้จ่ายเฉยมีวายมาแถว3ไม่ต้องลุ้นเลย จะลุ้นให้มันแบบ มี ไดโนเสาร์ตัวแพงแถวมาลงแถว3นี่ก็ยากนะช่องเดียวเอง ต่อให้ว่างแบบ 3-4 ช่องน่ะมันก็ลงยากอยู่ดีอะ หนูขอซื้อเลยที่ bet 10อ่ะพี่ๆปึ้งนี่แหละ ซื้อ bet ที่มันไม่จ่ายนี่แหละลองดูว่ามันจะจ่ายไหม ปิ้วตาม step +1 free spin มาก่อนแต่ก็ยังดีที่มันทดแทนกันเนาะ J สวยลุ้น A แถว3 A 3 A 3หูมาแต่ละตัว ปึ๊บ J ได้นกได้เป็น10อุ้ยมี Y Q ได้ต่อนะนี่ ลุ้นอะไร J แถวหน้า นกแถว3นก โอเคค่ะได้มาเท่าไหร่77บวก1 free spin เหลือ7หมุน ตัวคูณมาที่คูณ4โอ้ยแม่ก็เสียพึ่งไหลวาวสิไอเขียวแถวหน้าขอร้องละไอเขียวนก น่ะมันลายมันไม่ได้จริงๆอ่ะมันแปลกๆมันตลกอะไรน่ะ Q แถว1 Q แถว1 4หมุนสุดท้ายนะครับ 4หมุนจุดท้าย สวิง2หมุน2หมุน2หมุน โอเคค่ะไม่น่าจ่ายแล้วมั้ง โอ้ไม่จ่ายจริงๆด้วยได้มา254ไม้ bet 10 750มาขอซื้อย้ำอีกไม้ 1,500 ไปเลยทุกคน scatter 5ตัวด้วย มา ได้มาปกติเท่าไหร่นะ8ได้มา10นกได้แต่ตัวคูณมันยังน้อยอยู่อ่ะไม่ค่อยเลิศ J2 ไอ้เขียว1เฮ้ย J ลงผิดแถว โอเคค่ะเหลือ7หมุน ปิ้งว้าวโอ้ยเขียวเต็มจอ เปลี่ยนเป็น A K ได้ต่อนะนี่ ได้ลุ้นอะไรอ่ะ โอ้โหไม่มีตัวไหลต่อโอเคค่ะ ชึบชึบ6หมุนสุดท้าย มีบวก1 free spin ยังไม่จ่ายเลยอ่ะโอ้โหหนูซื้อต้อง2ไม้แล้วเนี่ย โอเคบอก2เลย2แลก1คุ้มคุ้มคุ้ม ตัวคูณไหลไปเรื่อยๆไอ้ยาคิว เอ้ยเหมือนจะเต็มจอเลยอ่ะ7หมุนสุดท้ายนะครับ ชวิง อย่างเนาะดูมันจ่ายหนูดิ เอ้ยอันนี้ตัวแพ้โอ้800เออุ้ยเจได้เอ เอนกเอนก นี่บวก2 free spin บวก3 free spin เลยยังไม่คุ้มทุกคนหนูซื้อ1,500มันจ่ายมา1,200ตอนนี้ คูณเยอะแล้วนะคูณ12แล้วนะ คูณ11แล้วนะ ปึ้งเคได้ไอ้ข้อยาวเปลี่ยนเป็นนกว่ะ เปลี่ยนเป็นนกว่ะ ไม่น่าขาดทุนแล้วแต่ก็ไม่มีกำไรเช่นกัน โอเคมันบวก1มาให้ให้เรื่อยๆนะคะ เราเหลืออีก7หมุน โอ้เริ่มว่าวแล้วอ่ะ ขอกำไรหน่อยได้มุ้ยไอ้เขียวแถว3คูณ15แล้วทุกคนค่ะ4หมุนน่าจะว่าวหมดแล้วมั้งเนี่ยลองกระชากไหมโห เกมจะไม่ให้มีกำไรกันเลยเชียว ชึบนกสวย400 K2 ผลสุดท้ายว่ายังไงไม่ขาดทุนละไหมนะ ไม่ขาดทุนละ โอเค <laughs> ไม้แรกขาดทุนไม้นี้มีกำไรนะพอๆก็ ขาดทุนนิดๆหน่อยๆประมาณนี้เลยนะคะกับเกม Jurassic World Kingdom หรือว่าอาณาจักร Jurassic นั่นเอง ใครชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ